พ่อหลวงของไทยนะคะวันนี้เราจะระลึกถึงพระองค์ท่านนะคะในหลวงของเรานะคะบทเพลงนี้เราร้องด้วยกันดีไหมคะของขวัญจากก้อนดินนะคะ ก็เพื่อจะ คิดถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะเราส่งใจส่งคำอธิษฐานของเรานะคะขณะที่เราร้องเพลงนี้เรานึกถึงพระองค์ท่านนะคะ
เราทุกคนต้องเลือกก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง ไร้ค่าไร้ความหมาย อ่อนแอเหมือนโคลน ไหลไปตามทางเรื่อยไป น้ำแห้งไป ก็แตกระแหง มีพลังเพียงแค่แรงเดียวที่ยึดเรา เหนี่ยวรั้งเราไว้ให้กล้าแข็ง รวมผู้คนมากมายให้ทรงพลังแข็งแรง รวมให้ดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นดิน เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือ พลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป เราจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งสองจะพร้อมกันได้ไหม รวมกันเป็นหนึ่งเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือ พลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป เราจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งสองจะพร้อมกันได้ไหม รวมกันเป็นหนึ่งเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้ สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเดินไปอย่างที่แล้วมา
ขอเวลานี้นะคะเรียนอาจารย์เฉลิมเกียรตินะคะอธิษฐานเป็นเฉพาะเจาะจงเผื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะ เวลานี้ค่ะ
เราร่วมใจอธิษฐานกันนะครับ สาธุการพระเจ้าพระบิดาพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์เป็นกษัตริย์กษัตริย์ในเวลานี้เรา ขอร่วมใจอธิษฐานเพื่อ พ่อหลวงไทย เป็นพระองค์ ทรง เข้าไปช่วยในโรงพยาบาลพระเจ้าข้า ในเวลานี้ ขออธิษฐานเพื่อพระบิดาเจ้าที่จะช่วย ที่จะต้องสัมผัส แล้วก็ทำให้ท่านหายเป็นปกติเจ้าข้ามีความเป็นอะไรก็ตามพระเจ้าขอ ลงหัวใจให้ท่าน ที่จะมีความสุขแล้วก็เป็นพ่อหลวงไปในตลอดไปอธิษฐานขอสิ่งนี้ในพระนามเยซูคริสต์เจ้า
ก็เวลานี้นะคะก็เราอยากจะมีกิจกรรมวันพ่อเล็กๆนะคะ ของคริสตจักรบ้านพระพรของเรานะคะเพื่อ ระลึกถึงพระคุณของคุณพ่อนะคะก็สำหรับเราหลายๆคนเราก็มีพระบิดา นะคะพระบิดาองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นบิดาที่ดีเลิศของเรานะคะแต่ว่าเราก็ไม่ลืมที่จะระลึกถึงพระคุณคุณพ่อที่เลี้ยงดูเราด้วยเวลานี้วันนี้นะคะเราก็มีตัวแทนของลูกนะคะหนึ่งท่านที่จะมาพูดความรู้สึกนะคะเกี่ยวกับคุณพ่อก็ทราบนะคะว่าเราหลายคนเราก็รักคุณพ่อก็วันนี้เป็นโอกาสที่เราจะ ฟังนะคะว่าตัวแทนของลูกหนึ่งท่านเนี่ยจะพูดอะไรบ้างนะคะก็เรียนเชิญน้องเจนนี่ค่ะ
สำหรับหนูนะคะป๊าป๊าเป็นเหมือนเกราะป้องกันให้หนูคอยดูแลปกป้องหนูแล้วก็ อาจจะมีบางครั้งที่ป๊าป๊าดุป๊าป๊าบ่นแต่หนูก็ดีใจที่มีป๊าป๊ามาคอยปกป้องหนูก็รู้ว่าป๊าป๊ารักแล้วก็ห่วงหนูมากแค่ไหน สุดท้ายนี้หนูก็อยากบอกป๊าป๊าว่าหนูรักป๊าป๊ามากนะคะ
ก็อยากจะเรียนเชิญคุณพ่อนะคะมีคุณพ่อซิโมนอาจารย์เฉลิมเกียรตินะคะแล้วก็คุณวิบูลย์นะคะแล้วก็คุณพ่อของน้องเนสนะคะเรียนเชิญที่จะออกมาตรงข้างหน้านะคะให้ลูกๆได้แสดงความเคารพต่อท่านทุกคนนะคะก็เป็นตัวแทนแล้วก็คุณพ่อของน้องอีคิวด้วยนะคะเรียนเชิญเลยนะคะ นี่ไง
มีเยอะ
นี่เหรอ ด้วย
เจอเลยครับเจอเลยครับ เจอครับ
เอาไปเนี่ย
สวัสดีครับ เจอแล้วต่อ ครับเชิญ
ก็เชิญตัวแทนลูกนะคะ
ตัวแทนลูก แล้วคุณพ่อของเนี่ยพี่โม มาดิพ่อของว่าค่ะ แล้วสิ พ่อตัว
เดี๋ยวถ่ายรูป เดี๋ยวเรา ถ่ายรูป ลูกๆหันหน้ามาหน่อยนะ ลูกๆหันหน้ามาหน่อยถ่ายรูป
เวลานี้เราอธิษฐานเผื่อคุณพ่อทุกท่านดีไหมคะอธิษฐานเผื่อคุณพ่อของเราด้วยนะคะที่ไม่ได้มานะคะและอธิษฐานเผื่อบางครอบครัวไม่มีคุณพ่อแต่มีคุณแม่ที่เป็นทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะเราอาจจะนึกถึงคุณพ่อของเราสักครู่หนึ่งนะคะแล้วให้พี่สานะคะอธิษฐานเผื่อคุณพ่อทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะเราหลับตาเราด้วยกันนะคะ
ข้าแต่พระบิดาที่รัก พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาในโลกนี้พระองค์ทรงสถาปนาให้เป็นครอบครัวเป็นพ่อเป็นแม่และให้คุณพ่อเป็นผู้นำของครอบครัวโอ้พระองค์เจ้าข้าในเวลานี้เรา ขอบคุณพระองค์สำหรับคุณพ่อหลายๆท่านที่อยู่ในคริสตจักรของเราแล้วก็ขอ เราเห็นสัมผัสถึงความรักความอบอุ่นใจความตื้นตันที่ท่านมีเมื่อลูกๆได้มาสำแดงการระลึกถึงพระคุณของท่านแล้วก็ในเวลานี้ขอพระคุณความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะ เทลงมาเหนือชีวิตของคุณพ่อทุกท่านที่นี่พระองค์เจ้าข้าหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านอาจจะมีความคิดความหวังอยู่ในใจหรืออาจจะรู้สึกขัดใจบ้างที่ลูกๆอาจจะไม่ได้ดั่งใจท่านแต่ขอพระเจ้าเมตตาที่จะประทานความชื่นชมยินดีให้แก่ท่านอยู่เสมอพระองค์เจ้าข้าเพราะว่าทุกๆท่านก็เป็นผู้ที่ได้สัมผัสกับความรักของพระองค์เจ้าและได้เปิดใจรับเอาพระองค์เข้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้วและเราเชื่อว่า กำลังที่พระองค์ประทานให้แก่คุณพ่อในการที่จะนำให้ครอบครัวของท่านสามารถดำเนินต่อไปได้ด้วยความราบรื่นนั้นก็ไม่ได้มาจากสติปัญญาของท่านแต่เพียงผู้เดียวแต่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่ง ปกป้องคุ้มครองดูแลครอบครัวของท่านอยู่เสมอแล้วก็สำหรับในท่ามกลางของเราด้วยพระองค์เจ้าข้าหลายคนอาจจะแบบคุณพ่อไม่ได้อยู่ในที่นี้และเรานึกถึงคุณพ่อคุณพ่ออาจจะยังไม่ได้มาเชื่อพระเจ้าก็ขอให้ เวลานั้นมาถึงในเวลาที่ทั้งครอบครัวจะได้พบกับความรอดแล้วก็กับอนุชนหรือว่าบุรุษบางท่านที่ขณะนี้อาจจะยังไม่ได้เป็นคุณพ่อแต่ว่าจะต้องเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ต่อไปในประเทศชาติแล้วก็เป็นกำลังสำคัญของคริสตจักรของเราต่อไปขอพระเจ้าเมตตาบุรุษเหล่านี้ด้วยพระองค์เจ้าข้าเพราะเขาเป็นคนที่สำคัญแล้วก็เป็นขอให้ชีวิตของเขานั้นเป็นเหมือนแสงสว่างที่จะนำอีกหลายๆคนให้มารู้จักพระเจ้าในผ่านชีวิตของเขาเหล่านั้นด้วยอธิษฐานฝากมอบชีวิตของคุณพ่อทุกท่านสำหรับของบุรุษที่ยังโสดอยู่ทุกๆท่านแล้วก็อนุชนผู้ชายทุกคนในคริสตจักรของเรารวมทั้งคุณพ่อของเราบางคนที่อยู่ที่บ้านด้วยไว้ในพระหัตถ์ด้วยความเชื่อในนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะ